สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแนะนำฟังก์ชัน Shopee Video Center นะคะ BigSeller รองรับการอัปโหลดวิดีโอจากคอมไปยัง Video Center เมื่อแก้ไขและเผยแพร่สินค้า สินค้าจากร้านค้าเดียวกันสามารถใช้วิดีโอจาก Video Center ได้โดยตรง ไม่จำเป็นต้องค้นหาไฟล์ในคอมเพื่อยืนยันรูปแบบและรอการอัปโหลดเมื่อแก้ไขสินค้า จะช่วยลดเวลารอการอัปโหลดวิดีโอในขั้นตอนการเผยแพร่ได้ค่ะ โดยไปที่เมนูสินค้า แพลตฟอร์ม Shopee Video Center กดอัปโหลดวิดีโอค่ะ เลือกร้านค้า ตั้งชื่อวิดีโอค่ะ เพิ่มวิดีโอค่ะ หลังจากลงข้อมูลหรือว่ากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดอัปโหลดวิดีโอตรงนี้ค่ะ หลังจากอัปโหลดวิดีโอเสร็จแล้วกลับมาที่หน้า Video Center สามารถตรวจสอบสถานะการอัปโหลดวิดีโอได้ ตรงนี้ค่ะ สถานะอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยกำลังอัปโหลดตรงนี้ค่ะ รอการอัปโหลด อัปโหลดล้มเหลว ยกเลิกการอัปโหลดก็สามารถตรวจสอบสถานะตรงนี้ได้นะคะ กดปุ่ม sync วิดีโอตรงนี้ค่ะ สามารถ sync สถานะวิดีโอที่อัปโหลดใน Video Center ได้ค่ะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ